ใจหนอใจ ในปีพ.ศ. 2520 หลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพง ได้รับนิมนต์ให้ไปแสดงธรรมที่ประเทศอังกฤษ นับเป็นครั้งแรกที่ท่านเดินทางไปต่างประเทศด้วยเครื่องบิน คราวนั้นมีเหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้น เนื่องจากขณะที่เครื่องบินกำลังร่อนลง ได้เกิดอุบัติเหตุยางเส้นหนึ่งระเบิดกลางอากาศ กัปตันจึงประกาศให้ผู้โดยสารรัดเข็มขัดอยู่กับที่ รวมทั้งถอดรองเท้าและแว่นตา แม้กระทั่งฟันปลอมก็ต้องถอดออก เมื่อทุกคนทำตามเสร็จก็นั่งเงียบกริบกันทั้งเครื่องบิน ด้วยกังวลว่า วาระสุดท้ายใกล้จะมาถึงแล้วหรือนี่ หลวงพ่อชาได้พูดถึงความรู้สึกนึกคิดตอนนั้น เป็นครั้งแรกที่เราได้เดินทางมาเมืองนอกเพื่อสร้างประโยชน์แก่ศาสนา จะเป็นผู้มีบุญอย่างนี้เชียวหรือ เมื่อระลึกได้เช่นนั้นแล้วก็ตั้งสัตย์อธิษฐาน มอบชีวิตให้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วก็กำหนดจิตรวมลงในสถานที่อันควรอันหนึ่ง แล้วก็ได้รับความสงบเยือกเย็น ดูคล้ายกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พักในที่ตรงนั้น สักพักเครื่องบินก็ลดระดับและลงถึงพื้นดินโดยสวัสดิภาพ พอรู้ว่าปลอดภัยผู้โดยสารก็ปรบมือดังลั่นด้วยความดีใจ หลวงพ่อชาเห็นพฤติกรรมของคนเหล่านั้นแล้วก็รู้สึกแปลก ดังท่านตั้งข้อสังเกตว่า ขณะเมื่อเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุ ต่างคนต่างก็ร้องเรียกว่าหลวงพ่อช่วยปกป้องคุ้มครองพวกเราทุกคนด้วย แต่เมื่อพ้นอันตรายแล้วเดินลงจากเครื่องบินเห็นประนมมือไหว้พระเพียงคนเดียวเท่านั้น นอกนั้นไหว้แอร์โฮสเตสกันทั้งหมด เวลามีภัยคุกคาม คนเราอดไม่ได้ที่จะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้รอดตาย แต่เมื่อพ้นภัยแล้วมักลืมไปว่าได้สัญญาหรือวิงวอนอะไรไว้ จะว่าไปมิใช่แต่อันตรายถึงตายเท่านั้น แม้กระทั่งเวลามีความทุกข์ใจก็นึกถึงพระธรรม แต่พอความทุกข์หายไปใจก็เปลี่ยน หลวงพ่อชาเล่าว่าที่วัดหนองป่าพง มักมีโยมผู้หญิงมาขอบวชชีคนละหลายเดือน บ้างก็ว่าจะขออยู่วัดตลอดชีวิต เพราะเบื่อโลกเหลือเกิน ส่วนใหญ่เป็นเพราะมีเรื่องทะเลาะกับสามี กับคนเหล่านี้หลวงพ่อมักจะแนะนำว่าให้มาทดลองอยู่สักพักก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ อย่าเพิ่งปักใจว่าจะอยู่นานๆ แต่หลายคนก็ยืนยันว่าจะขอบวชไปจนตาย ไม่มีวันกลับบ้านแน่นอน แต่หลังจากอยู่ได้ไม่กี่วันพอสามีมาง้อ ก็หอบผ้าหอบผ่อนกลับบ้านทันที บางคนอยู่ได้แค่ไม่กี่เดือน เกิดคิดถึงลูกและสามีขึ้นมา ก็ทิ้งวัดกลับไปอยู่กับครอบครัวตามเดิม หลวงพ่อชาจึงมักเตือนคนเหล่านี้เสมอว่า อย่าไปเชื่อนะ จิตของเรานะ เห็นจิตในจิต เรื่องของจิต มันเป็นอยู่อย่างนั้น เราสังเกตได้ง่ายๆ มันแปลก มันเปลี่ยน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้ว มันผิดเป็นเรื่องธรรมดาของเรา ไม่มีอะไร เช่นว่า พูดง่ายๆว่า เราจะไปเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นว่า พ่อเราตาย หรือแม่เราตาย อะไรเราตายอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเราตั้งมั่นให้ดีแล้ว ก็คล้ายๆกับว่า มันไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มันจะหวาด มันจะสะดุ้ง นอกจากความสลดสังเวชเท่านั้น รู้แล้วก็ปล่อย รู้แล้วก็วาง มันปล่อยวาง มันไม่สร้างทุกข์ให้เกิดขึ้นมา เพราะว่ามันรู้จักเหตุให้เกิดทุกข์ มันทุกข์ รู้ทุกข์ ทุกข์เข้าก็รู้จัก ทุกข์นี้ มันเกิดมาจากเหตุอะไร มันเกิดมาจากเหตุคืออุปทานอันนั้น มันก็ปล่อยวางมันเสีย เหตุทุกข์มันก็มีสร้างขึ้นมาก็วาง วางด้วยปัญญา วางด้วยความรู้คือปัญญา ไม่ใช่วางด้วยความโง่อย่างนี้ อันนี้พูดถึงจิตที่หากว่าเห็นธรรมะ พิจารณาธรรมะแล้วมันสงบอย่างนี้ ถึงแม้เรานั่งหลับตา เมื่อความเห็นมันชัดเช่นนั้น นั่งหลับตามันก็ยังเห็น ลืมตามันก็อย่างนั้น อะไรอะไรมันก็อย่างนั้น ผู้ตั้งจิตอยู่ในจิตแล้ว ถึงแม้จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนที่ไหน มันไม่ลืม มันเกิดอยู่ในสิ่งที่ลืมไม่เป็น มันเกิดอยู่ในสิ่งที่ลืมไม่ได้ ลืมไม่เป็น จนมันเป็นอย่างนั้น อันนี้พูดถึงผลที่การประพฤติปฏิบัติแล้ว ไม่สงสัย อนาคตก็ไม่สงสัย อดีตก็ไม่สงสัย ปัจจุบันนี้ก็ไม่ต้องสงสัย มีแต่ความรู้สึกว่ามันมีอดีต มันมีอนาคต มันมีปัจจุบัน มีอยู่ มีอยู่ แต่ว่ามันชัดไม่ห่วงอะไรอีก ทำไมถึงไม่ได้ห่วงอะไรอีก อดีตก็สิ่งที่มันผ่านมาแล้วนั่นน่ะ มันผ่านมาแล้ว เมื่อถึงปัจจุบันนี้มันเป็นผลของอดีตนี่ พูดง่ายๆ อย่างเราไม่หิววันนี้ ก็เพราะได้ทานข้าวมาแต่อดีต เดี๋ยวนี้เราไม่หิว คือผลของอดีตนี้ ที่ไม่หิวนี้เป็นปัจจุบัน เรารู้จักปัจจุบันนี้ เราก็รู้จักอดีต การทานข้าวเป็นอดีต การอยู่สบายเดี๋ยวนี้เป็นปัจจุบัน เพื่อจะทำงานต่อไปอีกในอนาคต ก็คือเป็นเหตุผลของอนาคตเช่นนี้ มันก็ตั้งอยู่ในอันเดียว พระท่านว่า เอโกธัมโม ธรรมมีอันเดียว ไม่มาก มีเท่านี้ เมื่อเห็นปัจจุบันแล้ว มันก็เห็นอนาคต เห็นปัจจุบันแล้ว มันก็เห็นอดีต มันวิ่งถึงกันเสมอ เพราะว่า อันหนึ่งมันเป็นเหตุ อันหนึ่งมันเป็นผล นี่พูดถึงเรื่องอันนี้ เรื่องผลที่เราประพฤติปฏิบัตินี่ มันเกิดขึ้นมาแล้ว มันแยบคาย หลวงพ่อชาสุภัทโท